สวัสดีครับพี่น้องชาววัว คำถามหนึ่งที่คนที่เริ่มเลี้ยงวัวเนี่ยนะครับจะต้องหาคำตอบก็คือจะซื้อวัวแบบไหนมาเลี้ยงดีนะครับ ก็มีกูรูก็แนะนำหลายๆอย่างนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะแนะนำว่าให้ซื้อวัวแม่ลูกมาเลี้ยงนะครับเพราะว่า จะมีรายได้เร็วแล้วก็ ขยายฝูงได้เร็วนะครับ แต่เนื่องจาก ผมเป็นชาวสวนไม่ค่อยที่จะเชื่อใครอะไรง่ายๆผมก็ ทำแบบจำลองนะครับทำการบ้านค่อนข้างเยอะเรื่องของวัวนี่นะครับว่าจะเลี้ยงวัวแบบไหนดีนะครับจะซื้อวัวแบบไหนมาเลี้ยงดีนะครับ จากการทำแบบจำลองของผมนะครับผมพบว่า วัวที่เลี้ยงแล้วเนี่ยขยายฝูงเร็วที่สุดนะครับ ได้กำไรได้เงินเร็วที่สุด ได้กำไรดีที่สุดแล้วก็ขยายฝูงได้เร็วที่สุดก็คือ เลี้ยงวัวขุนครับก็คือซื้อวัว จะเป็นชาโรเล่หรือบรามันก็ได้นะครับอายุประมาณ2ปีนี่นะครับตัวราคาประมาณ 30,000 บาทเอามาเลี้ยง 4-5 เดือนนะครับ ใช้เงินค่าอาหารไปประมาณเนี่ย 10,000 บาทต่อตัวนะครับ ก็จะได้กำไรอยู่ที่ ตัวละประมาณ 4-5,000 บาทประมาณนี้นะครับ รอบหนึ่งเนี่ยก็จะใช้เงินทุนอยู่ประมาณ รอบหนึ่งก็อาจจะเลี้ยงอยู่สัก 12-15 ตัวนะครับก็จะใช้เงินทุนอยู่ที่ประมาณ 5-6 แสนบาทนะครับก็กำไรรวมก็อยู่ที่ประมาณ 6-8 หมื่นบาทอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถขายได้ 2-3 รอบ หรือว่าประมาณ 5 รอบต่อ 2 ปีนะครับ ก็ในรอบนี้2 ปีเนี่ยเราก็อาจจะสามารถ ทำกำไรได้ 2-3 แสนนะครับ แต่การเลี้ยงวัวขุนนั้นความเสี่ยงสูงมากนะครับถ้าเราไม่มีเขียงเนื้อเองนะครับ ถ้าเราเลี้ยงขุนขายเป็นวัวมีชีวิตนะครับความเสี่ยงสูงมาก ในช่วงที่ผ่านมามันก็เป็นตัวพิสูจน์ให้เป็นอย่างดีว่าคนที่เลี้ยงวัวขุนขายเป็นตัวนี่นะครับรายย่อยนะครับล้มทุกรายนะครับ แต่รายใหญ่เขาก็มี บาดเจ็บบ้างนะครับแต่เขาก็ยังประคองอาการได้เพราะว่าเขามีวัวเยอะนะครับเขามีต้นทุนมีหน้าตักที่สูงนั่นเองนะครับ วัวแบบที่2ที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดแล้วก็สามารถขยายฝูงได้เร็วที่สุดก็คือเลี้ยงวัวไทยตัวผู้นะครับ ซื้อวัวไทยตัวผู้อายุประมาณ1ปีเนี่ยนะครับเอามาเลี้ยงนะครับเลี้ยง1ปีก็สามารถขายเป็นวัวเนื้อได้นะครับขายง่ายขายดีนะครับลงทุนต่ำนะครับ ความเสี่ยงก็น้อยนะครับ แล้วก็มีตลาดกว้างมากเลยนะครับตลาดวัวเนื้อในประเทศเขียงบ้านๆนี่แหละครับเยอะมากสำหรับวัวไทยตัวผู้นะครับอ้วน วัวประเภทที่ 3 ที่ให้ผลตอบแทนเร็ว แล้วก็ส่งผลให้เราสามารถขยายฝูงได้เร็วนะครับ ก็คือ วัวแม่แยกลูกนะครับ คือซื้อวัวแยกลูกแม่แยกลูกมานี่นะครับ ราคาจะถูก เพราะว่าค่อนข้างที่จะผอมนะครับ เพราะว่าเพิ่งออกจากลูกนะครับ เพิ่งเอาลูกออกจากนมนะครับ ดังนั้นเนี่ยแม่จะผอมนะครับ เอามาขุน 2-3 เดือนนะครับ อาจจะขายเป็นวัวเนื้อก็ได้ หรือว่าถ้าแม่ ตัวไหน กลับสัตว์เป็นสัตว์เราก็สามารถผสมทำเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับ ถ้าเราเลือกวัวที่อายุไม่มากนะครับ สักลูกที่ 2 ลูกตัวที่ 2 หรือลูกตัวที่ 3 ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ต้องการของท้องตลาดสูงมากนะครับวัวไทยกลางเนี่ยครับประมาณนี้ครับง่ายๆนะครับซื้อตัวประมาณ 6-7 พัน 7-8 พันนะครับ แล้วก็ขุนหมดอาหาร ขุน 2 เดือนกว่านะครับหมดค่าอาหารประมาณ 7-8 พันก็จะขายได้อยู่ในราคาหมื่นปลายๆนะครับ 18,000 ถึง 20,000 นะครับ พอเราขายออกไปแล้วเราก็แบ่งเงินแบ่งทุนไปซื้อ แม่วัวแยกลูกมาเลี้ยงต่อนะครับแล้วก็เงินที่เหลือกำไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปซื้อ วัวลูกวัวอายุประมาณสัก1ขวบนี่แหละครับราคาประมาณ 7-8 พันเนี่ย สามารถคัดได้เลยครับว่าจะเอาสายพันธุ์ไหนจะเอาโครงสร้างแบบไหนนะครับก็เดินไปเลือกตามตลาดได้เลยนะครับมีให้เลือกมากมายนะครับ วัวแบบที่4ก็คือ วัวสาวอายุประมาณ1ปีนะครับซื้อมาแล้วก็เลี้ยงยาวๆเลยนะครับตัวประมาณ 7-8 พันเนี่ยเราก็ไปคัดเอาวัวได้เลยนะครับวัวโครงสร้างดีๆสวยๆนะครับ เลี้ยงยาวๆประมาณ2ปีเขาก็จะเริ่มตั้งท้องนะครับ พอเข้าปีที่3ก็จะเริ่มคลอดนะครับ วัวแม่ลูกนะครับนี่ก็คือวัวประเภทที่5นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงผลตอบแทนเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับแบบที่4นะครับเพียงแต่ว่า วัวประเภทที่5วัวแม่ลูกเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยราคามันจะสูงนะครับ ยิ่งถ้าเป็นแม่ลูกที่สวยๆนี่แหละครับราคาจะสูงมากเรียกว่าเกินกว่าบัตเจ็ตที่ผมตั้งไว้นะครับผมเลยไม่ซื้อวัวแม่ลูกนะครับ การเลี้ยงวัวแม่ลูกนี่นะครับจะช้ากว่าวัวแม่แยกลูกเพราะว่า เรามีลูกติดมาด้วยนะครับเราจะต้องหย่านมซะก่อนซึ่งลูกเขากว่าจะหย่านมนะครับก็อายุประมาณสัก6เดือนนะครับ เมื่อหย่านมลูกแล้วเนี่ยเราถึงจะสามารถเอาแม่มาขุนได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นลูกสวยๆเราก็อาจจะเก็บลูกไว้ขุนแม่แล้วถ้าเกิดแม่อ้วนเราก็อาจจะขายแม่เป็นวัวเนื้อไปก็ได้นะครับหรือว่าถ้าแม่กลับสัตว์ได้เร็วนะครับเราก็อาจจะผสมเป็นแม่พันธุ์ของเราไปต่อได้นะครับ ราคาปัจจุบันนี่นะครับวัวแม่ลูกที่เฟรมไม่ได้ใหญ่มากนะครับไม่ได้สวยมากสภาพไม่ได้นางฟ้าเท่าไหร่นะครับก็อยู่ประมาณสัก 14,000 15,000นะครับ ถ้าเราเอามาแยกลูกนะครับถ้าลูกสวยๆเราก็เก็บลูกเอาไว้นะครับแล้วเอาแม่ขุนนะครับ แม่ก็จะขายได้ประมาณสัก 18,000 ถึง 20,000 นะครับเหมือนกับวัวแม่ที่แยกลูกแล้วนะครับก็ราคาอยู่ในเรทเดียวกันนะครับประมาณ 18,000 ถึง 20,000 ก็ถือว่าเอากำไรจากการขายแม่ไปนะครับแล้วก็เอามาเลี้ยงลูกต่อนะครับ แบบที่ 6 ก็คือวัวสาวพร้อมผสมนะครับอายุประมาณปีครึ่งถึง2ปีนี่นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมถือว่าน่าสนใจน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ราคาปัจจุบันนี้นะครับวัวลูกผสมชาโรเล่นะครับ เป็นวัวสาวใกล้ผสมหรือว่าวัวอาจจะผสมได้ 2-3 เดือนเนี่ยนะครับท้องแรกเนี่ยนะครับราคาอยู่ประมาณ 17,000 ถึง 20,000 นะครับซึ่งผมถือว่าค่อนข้างแพงนะครับถ้าเทียบกับวัวแบบอื่นๆนะครับดังนั้นวัวแบบนี้เนี่ยผมจะไม่ลงทุนนะครับ การซื้อวัวแบบไหนมาเลี้ยงแบบไหนเหมาะที่สุดสำหรับเรานะครับมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยพื้นฐานของเราด้วยนะครับว่าเรามีเงื่อนไขอะไรเรามี จุดมุ่งหมายมีเป้าหมายอย่างไรนะครับ สำหรับผมเลือกการเลือกซื้อวัวสาวอายุประมาณ1ปีมาเลี้ยงนะครับ ก่อนจะมาดูว่าทำไมผมถึงเลือกเลี้ยงวัวสาว1ปีนะครับเลือกซื้อวัวสาวอายุประมาณ1ปีเนี่ยมาเลี้ยงเราไปดูก่อนว่าทำไมผมถึงไม่เลือกซื้อ ไม่เลือกเลี้ยงวัวแบบอื่นๆนะครับ อย่างแรกเลยนี่ก็คือวัวขุนนะครับ วัวขุนเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้วัวเร็วจะได้เงินเร็วนะครับแต่ว่ามีความเสี่ยงสูงมาก แล้วผมไม่พร้อมที่จะรับความเสี่ยงสูงขนาดนั้นนะครับดังนั้นผมก็ตัดเรื่องของวัวขุนไปได้เลยนะครับ อย่างที่2ก็คือวัวไทยอายุ1ปีนี่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะให้ผลตอบแทนที่เร็วนะครับแต่ว่า ผมอยากได้วัวแม่พันธุ์ดังนั้นผมก็ไม่อยากจะเสียเวลาไปเลี้ยงวัวตัวผู้เพื่อขายแล้วก็เอาเงินมาซื้อวัวตัวเมียนะครับณตอนนี้เนี่ยราคาวัวตัวเมียไม่ได้แพงและผมก็ยังมีรายได้ประจำอยู่ผมก็จะเอาเงินรายได้ประจำของผมนี่นะครับไปซื้อวัวตัวเมียอายุประมาณ1ปีนี่นะครับมาเลี้ยงได้เลยนะครับ ส่วนวัว แม่แยกลูกและวัวแม่ลูกนะครับ ปัญหาที่ผมเจอจากวัว2ประเภทนี้นะครับก็คือ เป็นวัวที่โตแล้วและมีนิสัยติดตัวมานะครับ วัวเนี่ยเป็นสัตว์ ฝูงนะครับเป็นสัตว์ที่อยู่ร่วมกันเป็นฝูงดังนั้นเนี่ยเขาจะมีลำดับชั้นในฝูง ถ้าวัวตัวใหญ่เนี่ยเอามาอยู่รวมกันเขาก็จะมีการชนกันเพื่อจัดลำดับในฝูงนะครับ ผมเนี่ยจะเลี้ยงวัวโดยใช้คอกรวมนะครับผมไม่ชอบวัวแบบแบ่งกั้นคอกเป็นตัวๆนะครับเพราะว่าเป็นการใช้พื้นที่อย่างไม่คุ้มค่านะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าซื้อวัวตัวใหญ่มาเนี่ยเอามาใส่รวมฝูงเขาก็จะไล่ชนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นวัวเด็กวัวตัวเล็กเนี่ยครับวัวอายุประมาณ1ปีเนี่ยเข้าไปในฝูงเนี่ยเขาก็จะปรับตัวเข้าหาฝูงนะครับ ก็จะไม่มีการชนไม่มีการอะไรมากมายนักนะครับ ส่วนปัญหาของวัว สาวพร้อมผสม หรือว่าวัวสาวท้องแรกนะครับ อาจจะท้อง 2-3 เดือนเป็นต้นนะครับ ตรงเนี้ย ราคาค่อนข้างแพงนั่นคือปัญหาข้อแรกที่ผมไม่อยากจะจ่ายเงินแพงๆนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเราไม่รู้ว่าลูกวัวคลอดออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ในราคาเท่าๆกันเนี่ยผมสู้ไปเลือกซื้อลูกวัวมาเลยได้2ตัวนะครับ ซื้อวัวท้องตัวหนึ่งสมมุติว่าราคา 15,000 นะครับ มันก็เท่ากับว่าซื้อวัว สาวอายุ1 ปีเนี่ยนะครับได้2ตัว ดังนั้นเนี่ยผมไปซื้อวัวสาวเลยดีกว่านะครับ ทีนี้ก็มาดูเหตุผลว่าทำไมผมซื้อวัวสาวนะครับ ข้อแรกเลยก็คือราคาถูกนะครับ อย่างที่2ก็คือเราสามารถเลือกวัวได้นะครับ อย่างที่3คือเข้ากับฝูงได้ง่ายนะครับ เอามาเลี้ยงอยู่ในคอกรวมเนี่ยจะไม่ก่อปัญหามากมายนักนะครับ ข้อ 4 เรารู้ประวัติแน่นอนชัดเจนนะครับ เพราะว่าเป็นวัวที่ไม่เคยมีลูกมาก่อนนะครับ ข้อที่5เราเลี้ยงไปเนี่ยเขาก็โตขึ้นมูลค่าของวัวก็โตขึ้นตามตัวนะครับ ดังนั้นโอกาสขาดทุนเนี่ยจะน้อยมากนะครับ ข้อที่ 6 ก็คือ ถ้าพอถึงอายุที่เขาจะตั้งครรภ์ถ้าสมมติว่าเป็นวัวหมัน เราก็สามารถขายเป็นวัวเนื้อได้นะครับ ดังนั้นโอกาสที่จะขาดทุนก็น้อยอีกเช่นกันนะครับ ข้อที่ 7 วัววัยนี้นะครับตัวยังไม่ใหญ่มากนะครับ ก็จะต้องการอาหารน้อยนะครับ เราก็จะ ประหยัดค่าอาหารไปในตัวนะครับ ข้อเสียนะครับ ก็มีนะครับการซื้อวัวสาวเนี่ยก็มาเลี้ยงก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ ข้อเสียข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงนานนะครับ กว่าจะพร้อมผสมนะครับ จากประสบการณ์ของผมเลยเนี่ยต้องใช้เวลา 2 ปีนะครับ ถึงจะพร้อมผสม แล้วก็ปีที่ 3 ถึงจะเริ่มคลอดลูกนะครับ ซึ่งจุดนี้ก็มีปัจจัยอื่นๆเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เรื่องของการเลี้ยงเนี่ยเรื่องของอาหารเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีอาหารให้เขากินอย่างเพียงพอเนี่ยเขาก็จะ สมบูรณ์พันธุ์ได้เร็วกว่านี้นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเป็นสัตว์และก็ได้รับการผสมได้เร็วกว่านี้นะครับ อาจจะแค่ปีหนึ่งก็ผสมได้เลยนะครับ ข้อเสียข้อที่2นะครับก็สำหรับคนที่ชอบดูวัวอ้วนๆนะครับ ก็คือวัวสาวเนี่ยนะครับจะอ้วนช้านะครับ เพราะว่าเขาจะต้องปรับโครงสร้างขยายโครงสร้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอ้วนจะไม่ค่อยน่ามองนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ